รจะสงสัยไหมว่ามีเพื่ออะไร <laughs> ก๊อกรดน้ำหยดนะคะ ไม่ได้ซ่อมสักทีหนึ่ง วันนี้นะคะ ช่างจะมาซ่อมก๊อกน้ำให้ป้าโอ๊ตแล้ว มิสเตอร์เรียกบริษัทประจำนะคะ Borden Brother นะคะ ข้างล่างนะคะ เปลี่ยนในถังชักโครกนะคะ น้ำไหลช้าบางทีก็ไม่ไหลนะคะ ช่างบอกตัวหัวก๊อกตรงนี้ยังดีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วตรงนี้ที่เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนใต้อ่างในห้องของป้าโอ๊ตนะคะ เพราะอยากได้ก๊อกแบบที่มีก๊อกสองด้านเลยอะ่ะ ไม่ใช่เป็นอันเดียวเหมือนเดิมนะคะ โอ๊ตบอกเจ้าหน้าที่ใช้หัวก๊อกธรรมดาแล้วนะคะ ค่าซ่อมนะคะ ประเมินตอนแรก สองพันหกร้อย กว่าเนี่ยพอได้ยินแล้วโอ๊ตอึ้งไปเลยอะ่ะ แพงมากนะคะ เจ้าหน้าที่เขามาทำนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จอะเร็วมาก เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำตรงเครื่องซักผ้า เพราะต้องเปิดผนังนะคะ แล้วเราต้องปิดเองไง คุยกับมิสเตอร์ไว้แล้วว่าถ้าต้องเปิดเราจะยังไม่ทำนะคะ ราคารถไป หกร้อย เหรียญจ้า โห ยังแพงอะแพงจริงๆ ทำเองไม่ได้ก็ต้องเสียเงินแบบนี้ละค่ะอดนึกถึงเพื่อนที่มีสามีเป็นช่างเลยนะคะ ประหยัดค่าแรงไปเยอะเลย อยู่ต่างประเทศไม่มีทักษะก็ต้องมีเงินนะคะ เราต้องใช้เงินแก้ปัญหาหนักมาก